กำลัง ทำธุรกิจนะ แต่แบบเริ่มง่ายๆก่อน ใครรักในการขายบ้านปล่อยเช่านะ หรือว่าต้องการเริ่มเป็น agent นะ วันนี้นะคะครูปุ๊กนะ ที่นี่นะเป็นโครงการบ้านระเบียงขาวที่หัวหิน ด้านหลังเป็นออฟฟิศนะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นโครงการที่ครูปุ๊กบริหารจัดการเองทั้งหมด จากแบบว่าที่ดินไม่มีอะไรเลยนะ วันนี้จัดการเองเป็นแบบนี้ แล้วก็มีทีมงานนะคะ แล้วก็มี agent ซึ่งวันนี้นะ โอกาสดีมากๆเลยสำหรับใครนะที่อยากจะเป็น agent แล้วก็ อยากจะมีทรัพย์เพื่อไปบริหารจัดการเอง อยากไปปล่อยขายปล่อยเช่าเองเลยนะคะ วันนี้ครูปุ๊กรับสมัคร agent โดยมีสองที่นะ มีการอบรมสองที่ก็คือทั้งกรุงเทพแล้วก็ที่หัวหิน ถ้ากรุงเทพเราไปเจอกันที่รามอินทราออฟฟิศครูปุ๊กเองที่กรุงเทพ แต่ว่าถ้าที่นี่มาเจอกันที่ หัวหินโครงการบ้านระเบียงขาวที่ออฟฟิศด้านหลังนี้นะคะ ใครที่มาอบรม agent กับครูปุ๊กได้เป็น agent ครูปุ๊กตามหลักสูตรให้ใบประกาศการเป็น agent นะคะ ประจำของบ้านระเบียงขาวมีทรัพย์ให้ปล่อยเลยด้วย ได้เงินเลยด้วย คุณไม่ต้องไปหาทรัพย์เอง นะคะ คุณไม่ต้องไปหาทรัพย์เองย้ำนะ คุณไม่ต้องไปหาทรัพย์เอง เพราะเรามีทรัพย์ให้คุณปล่อย เอ่อ ปล่อยเช่าปล่อยขายอยู่แล้ว ในนี้ก็จะมีที่ดินด้วยนะ ในอันนี้มีที่ดินเปล่า มีบ้านให้คุณขายนะคะ มีบ้านให้คุณปล่อยเช่า หรือใครที่นะต้องการที่จะ ไปขายบ้าน ไปขายบ้านคือไปขายแบบรับสร้างบ้านเลย ลูกค้ามีที่ดินเราไปสร้างให้ คุณมี skill ในการเอ่อคุยเรื่องออกแบบบ้าน คุณสามารถที่จะไปคุยแล้วก็ปิดการขายได้เองเลยด้วย ครูปุ๊กมีสอนนะ เริ่มการเป็น agent เลยนะคะ เราจะมีสองวันนะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในเดือนหน้านะ เดี๋ยวทีมงานจะใส่วันที่ให้ว่าที่กรุงเทพวันไหนที่หัวหินวันไหนนะคะ ครูปุ๊กเอ่อมีคอร์สให้เกี่ยวกับการอบรม agent หนึ่งวันเต็มนะ หนึ่งวันเต็มคุณมีทรัพย์ไปขาย แล้วก็สามารถขายได้เอกสารมีให้เลย แล้วก็คุณจะได้ลงทะเบียนเป็น agent กับโครงการบ้านระเบียงขาวด้วย รับรองว่าคุณได้รายได้มีทรัพย์ แล้วก็สามารถทำงานได้ด้วย ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ